เมื่อไหร่มิ้งจะฟื้นมามองแม่แบบนี้สักที
หมดเวลาเยี่ยมแล้วนะคะคุณป้า
ค่ะป้ากำลังจะออกไปพอดีเลยค่ะ
แล้วนั่นแว่นอะไรคะคุณป้า
ป้าก็แค่หวังว่า ลูกชายป้าจะลืมตา ตื่นมามองป้าแบบนี้ คุณพยาบาลอย่าดุป้าเลยนะคะ ที่ป้าทำไป เพราะป้าคิดถึงเขาค่ะ
ถ้าไม่รบกวนคนไข้ฉันก็ไม่ว่าหรอกค่ะป้า
แม่ มาอีกแล้วเหรอ จะมาอะไรทุกวัน มาแบบนี้เนี่ยพี่มิงมันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก
ทำไมจ๋าพูดแบบนั้นล่ะ มิงเขาก็แค่ล้มหัวฟาดพื้นสลบไป หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรง แม่เชื่อว่า เดี๋ยวมิงเขาก็ฟื้น
เลิกหลอกตัวเองสักทีเถอะแม่ นี่แว่นอะไรเนี่ย
อย่าเลยจ๋า
เลิกทำตัววุ่นวายสร้างปัญหาสักทีเถอะ
แม่ก็แค่ อยากจะสบตากับมิง อยากให้มิงมองแม่แบบนี้ แม่ผิดด้วยเหรอจ๋า
สบตาไก่ไว้มาบ้านเนี่ยนะ เลิกมโนเถอะแม่ ไปกลับบ้าน
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะคุณป้า
ขอบคุณค่ะ ป้าฝากลูกชายของป้าด้วยนะคะ แล้วป้าจะมาเยี่ยมวันหลังค่ะ
ได้ค่ะคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
พี่โจ คิดถึงจังเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ใครเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องมายุ่งแม่ นี่มันเวลาเที่ยงแล้วนะ ไปเตรียมข้าวกลางวันให้พวกฉันสิอ๋อแล้วก็เตรียมมา2 ชุดนะเผื่อแขกของฉันด้วย
ได้จ้ะ
อ้อนพี่ขนาดนี้ ต้องการอะไรจากพี่หรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าก็แค่ มีข่าวดีนะ แดน หนูเจอแล้วนะคะชนิดที่ว่าดื่มปุ๊บ ได้ไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ปั๊บ
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะส่งไอ้มิงไปเฝ้าพระอินทร์สักทีนะ พี่คิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าทุบหัวมันแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันไม่
ไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกเหรอ
แต่ว่าก็ทำให้มันอาการโคม่าจนถึงขั้นที่เราจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ยังทำให้เราสองคนเนี่ย สนุกได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
งั้นวันนี้พี่ประเดิมเรื่องสนุกของเราเป็นเรื่องแรกเลยแล้วกันนะจ๊ะ
โอ๊ยจ้า
มิง แม่จะไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายลูกแม่ได้อีกเด็ดขาด คราวเนี้ย แม่จะปกป้องลูกของแม่เอง ไอ้พวกนั้น มันต้องได้รับกรรมที่มันก่อไว้ มิง มิงต้องสู้ แล้วก็กลับมาหาแม่ไวๆนะลูก
ได้เวลาฉีดยาแล้วค่ะ รบกวนคุณป้ารอข้างนอกด้วยนะคะ
แต่ ฉันไม่อยากทิ้งลูกฉันให้อยู่คนเดียวนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณป้า
ไม่มีเวลาแล้วล่ะค่ะ
นี่คิดจะทำอะไรกันแน่คะคุณป้า
เลยเวลาฉีดยามาตั้งนานแล้ว ทำไมยังยืนบื้ออีกเหรอคะ
อ๋อ ฉันแค่มาเช็คความเรียบร้อยเฉยๆอะค่ะ
เช็คเสร็จแล้วก็ออกได้แล้วล่ะค่ะ ถึงพี่มิงเขาจะยังนอนหลับอยู่ แต่ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะค่ะ
ทางสะดวกแล้วค่ะพี่โจ
จัดการมาเลยจ้ะ เราสองคนจะได้หมดเสี้ยนหนามกันสักที
ไปที่ชอบที่ชอบนะคะพี่มิง
นี่คือเอกสารที่จะแสดงว่าทุกอย่างจะต้องเป็นของเรา
เรียบร้อย ทีนี้ ก็เหลือแค่กำจัด นั่นฉันรำคาญมันเต็มทนแล้ว
นั่นน่ะเหรอ แก่ใกล้จะลงโลงอยู่แล้ว จัดการได้ไม่ยากหรอกจ้ะ พี่ว่าตอนนี้เรารีบไปกันดีกว่า
ค่ะ
ผีเน่ากะโหลกผุ คิดทำกันแต่เรื่องชั่วๆ มิง ปลอดภัยแล้วนะลูก
สรุปเกิดอะไรขึ้นคะคุณป้า
ลูกสะใภ้ของฉัน กับชู้ของมัน จะกำจัดลูกชายป้า เพื่อหวังฮุบสมบัติทั้งหมด มันเข้าไปในนี้ ดีนะ ที่ฉันตัดสายน้ำเกลือทัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ลูกชายของป้าคงไม่รอดแน่ๆ
นี่คิดจะแกล้งกันในโรงพยาบาลเลยเหรอเนี่ย
ก็เพราะความโลภไงล่ะคะ ทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งคนที่รักแล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ยังทำกันได้ลงคอ สงสารก็แต่ลูกชายฉัน ที่นอนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ลูกเมียตัวเอง ทำแบบนี้
ถึงว่า ฉันดูแลคุณมิงมาตั้งนานไม่เคยเห็นคุณจ๋าเข้ามาเยี่ยมเลย ก็มีแต่ช่วงนี้แหละค่ะที่เข้ามาบ่อยๆ ที่แท้ก็หาจังหวะลงมือนี่เอง แล้วคุณป้าจะเอายังไงต่อคะ
มิง ทำไมมิงจากแม่ไปไวขนาดนี้ ไหนมิงบอกว่ามิงจะกลับมาหาแม่ไง
แผนของเราสำเร็จ
ทำไมทิ้งแม่ไป
เพราะความฉลาดของคุณจ๋าเลยจ้ะ
โถพี่มิง หนูยังไม่ทันได้ล่ำลาเลยค่ะ ทำไมพี่มิงรีบไปไวจังเลยล่ะคะ แล้วหนูจะอยู่กับใครอ่ะ
ไม่จริง แม่ไม่เชื่อ อาการมิงดีขึ้นแล้วไง ทำไม ถึงเป็นแบบนี้
โถแม่คะ พี่มิงอ่ะเขาไปสบายแล้วนะคะ แม่ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะ
แสดงละครเก่งจังเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่มิง เฮ้ยทำไมพี่ยากเก่งขนาดนี้วะ
พี่ไม่ยอมง่ายหรอก พี่จะไม่ยอมให้จ๋าสมบัติของพี่ ไปอยู่กับไอ้ชู้คนนี้หรอกนะ
มึงต่างหากที่เป็นชู้กูกับจารักกันมานานแล้ว
พี่โสพี่จะพูดมากทำไมฮะ
อ๋อที่จริงแล้วแกตั้งใจมาหลอกแต่งงานกับลูกชายฉัน แล้วก็หาจังหวะกำจัดลูกชายฉันเพื่อหวังสมบัติสินะ จิตใจแกทำด้วยอะไร ฮะ
ช่วยไม่ได้ ก็ลูกชายแกมันโง่มาหลอกฉันเองนี่ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกนะถึงจะไม่ แต่ฉันเนี่ย ก็ได้เอกสารในการยกพินัยกรรมทั้งหมดของมันมาแล้ว
แกแหกตาดูสิ ว่าที่แกปั๊มลายนิ้วมือไปเนี่ย มันใช่ลายนิ้วมือลูกชายฉันหรือเปล่า โชคดีนะ ที่ฉันได้ยินแผนชั่วๆของแกก็เลยรอด แล้วก็โชคดีที่มีคุณพยาบาลช่วยฉันวางแผนดัดหลังพวกแกอีกทาง ฉันอยากให้พวกมันติด มันจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีก
งั้นหนูจะช่วยคุณป้าเก็บหลักฐานเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
หิวน้ำครับ
คนไข้คะ คนไข้
มิงฟื้นมาหาแม่แล้วลูก
แม่ครับ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้เกิดอุบัติเหตุครับ แต่จ๋ากับชู้วางแผนกันทำลายร่างกายผม
แม่รู้ลูกแม่รู้ทุกอย่าง แม่ขอโทษนะลูกที่แม่ปกป้องลูกไว้ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับแม่ มันไม่ใช่ความผิดแม่นะครับ
นอกจากพวกมันจะทำลายลูกแล้ว มันยังวางยาลูก แถมยังเอาเอกสารยกมรดกทั้งหมด มาพิมพ์ลายนิ้วมือของลูกไป แม่ไม่มีวันยอมแน่ๆ
ฉันคิดแผนออกแล้วค่ะว่าจะดัดหลังพวกมันยังไงดี
ไม่จริงอะถ้าแผนฉันล่ม และที่หน่อยเนี่ยคือใคร
ก็คนที่จะมาจับพวกแกสองคนข้อหาพยายามลูกชายฉันยังไงล่ะ
แม่พูดอะไรอะ ไม่มีหลักฐานซะหน่อยหนูไม่ทำ
หลักฐานก็ลายนิ้วมือคุณจ๋าบนมือของคุณมิ้งยังไงล่ะคะ แถมยังมีในน้ำเกลืออีกด้วย ฉันส่งให้ตำรวจหมดแล้วค่ะ อ๋อ เมื่อกี้คุณตำรวจได้ยินหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ยินชัดเต็มสองหูเลยแหละครับ มานี่
ใครจะให้จับวะ
เนี่ยแหละเวรกรรมที่เธอทำกับลูกชายฉัน อยู่ในสภาพนี้แล้วอะทำให้เธอสำนึกบ้างไหม ขอโทษ
จ๋า ถ้าจ๋าสำนึกผิดได้จริงๆพี่ก็อโหสิกรรมให้นะ พี่ว่า จ๋าคงได้รับบทเรียนมากพอแล้วล่ะ